เล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ดี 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 ปังดี ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดี ดี ปัง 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 ปังปัง ดี ปังปัง ปัง ปัง สวย ดี ดีดี เตะ เตะ ระวังมัดเออ เอ้ย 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 เล่นได้แล้ว เตะ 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 เยี่ยมแล้วออก เตะ
พาทุกคนมาดูภาพบรรยากาศ การขึ้นชกของรชต ซึ่งจะปะทะกับนักชกชาวออสเตรียนะครับนี่คือภาพหลังเวทีครับ อันนี้พีโจโกเมสเดซินวา รชตะกำลังวอร์มร่างกายครับหลังจากนั้นก็มีสเต็ปเท้ามีล่อเป้านะครับ อันนี้หลังจากที่ผมพันมือนวดน้ำมันไปแล้วนะครับ ก็ เตรียมตัวและ ขึ้นไหว้ครูครับ รชตะอยู่ฝั่งน้ำเงินครับ ส่วนราฟี่ จากออสเตรียครับอยู่มุมแดง ซึ่ง คู่นี้ดูจากส่วนสูง ก็น่าจะเดากันออกครับว่าราฟี่เนี่ย ส่วนสูง 195 บวกลบแน่นอน มัดกล้ามเนื้อเนี่ยชัดเจนมากครับ เห็นตัวจริงแล้ว ตกใจครับ ซึ่งต้องบอกว่าเราเดินทางมาไกลนะครับเราไปนอน2 คืน นะครับ ก็เลย เจอคู่ต่อสู้ใหญ่ขนาดนี้ ก็ถือว่าเก็บประสบการณ์ ให้กับรชตะครับ เดี๋ยวได้ดูกันนะครับ ว่าคู่นี้จะเป็นยังไง นะครับ กรรมการยืนกับราฟี่เนี่ย เหลือตัวเล็กนิดเดียวครับรชตะถีบขวาซ้ายมา โอ้โห เกือบไปครับเบี้ยง โดนแล้วท้องครับ ราฟี่ชกมาไม่โดนครับรชตะสเต็ปออก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ได้ผลครับ ถีบโอ้โหเกือบโดนครับโอ้โหสวนกันแล้วครับ
เช็คทักษะก็ก่อน
เตะขวา ขวาขึ้นไปใส่ลำตัว2 ทีโอ้โหสวนคืนมาครับราฟี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
รชตะ โอ้โห ไม่มียืนนิ่งๆให้ใส่แล้วครับ ขวาไป
ดี เล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
และถีบของรชตะ โอ้โหหมัดขวาเมื่อกี้โดนนะครับราฟี่เตะคืนติดแขน รชตะเตะลำตัวโอ้โหหมัดขวา
เข้าแบงค์ไหนอะ
ดูเชิงอยู่ครับ รชตะหลอกหลอกหลอก วันทูโอ้โห โดนครับโอ้อีกฝ่ายก็สับศอกมายังไม่โดนนะครับ รชตะ มาสเต็ปออกครับไม่โดนนะครับแต่วืดเยอะมากครับ
เดี๋ยวมีลูกทีเด็ดให้ดู
ราฟี่พยายามจะออกลูกเตะจนโอ้โหเข้าแล้วครับไม่โดนครับรชตะสเต็ปออกจับขาแล้วชกขวา
ดูมุมกล้องด้วย
back kick โอ้โหโดนด้วยนะครับ อีกฝ่ายก็สวนขวามา รชตะ นี่สเต็ปออกครับเตะวืดตลอดนะครับ
แบงค์เขาชาหมากเห็นไหมเขาชาหมาก
ราฟี่เนี่ย พยายามจะเตะแต่หลังๆเริ่มรู้แล้วครับว่าเตะไปก็ไม่โดน ปังออกขาไปหนึ่งทีเตะคืนมา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
รชตะขวาไปอีกหนึ่งทีโอ้โห จับเทครับ เจ็บขาหรือเปล่า
ดีแล้วดีแล้ว
เจ็บขาหรือเปล่า เอาดิ เอาไป เจ็บขาหรือยัง เจ็บหรือยังครับ เตะวืดอีกครับ โอ้โห ปั้งลำตัวทีหนึ่งครับ เตะวืดอีกแล้วครับ ไม่ง่ายครับเตะรชตะเนี่ยเปรี้ยงเอาคืนไปดวลหมัดกันแล้วครับโอ้โห รชตะโดนนะครับเมื่อกี้ต้องถอยร่นออกมา เตะมาที่ขาราฟี่หวดมาวืดอีกครับเตะไปลำตัวครับเปรี้ยงหมัดขวาโอ้โดนครับสะบัดหน้าเลยครับ เปรี้ยงเอาไปนี่
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
รชตะครับ back kick มา โดนไอ้จังหวะนี้ครับผมถามรชตะแล้วว่าโดนหรือเปล่ารชตะบอกว่าไม่ได้โดนนะครับแต่เขาก็งงเหมือนกันว่า กรรมการนับทำไม ซึ่งตอนแรกผมก็ดูไม่ทันนะครับมาถามรชตะทีหลังว่าไอ้จังหวะนั้นมันโดนหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้โดน หมดยกที่หนึ่งครับ ให้น้ำมันก่อนให้น้ำเสร็จครับต่อยกสองเลย เตะขาเตะขาโอ้ยหมัดมาครับไม่โดนครับ รชตะ ขาเจ็บหรือยังเตะขา หวด หวด
จากว่าเย็บ
ขา
จากว่าเย็บ
หวด
สวย
และโอ้โหสวนหมัดมานะครับเอาคืนไปหนึ่งหมัดเตะวืด และ จิ้มไม่โดนครับและ ยังไม่โดนหรอกครับ วืดตลอดครับเปรี้ยงหมัดขวามา และ เตะขาครับมา จะปล่อยหมัดขวามาครับราฟี่ยับไปครับไล่กันยับไป เปรี้ยง หมัดไล่กับเตะขาครับ แล้วเตะขา เจ็บไหมเตะขาไงเตะขาไง แล้ว เปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยงโอ้ยออกอาการครับเปรี้ยงโอ้ ออกอาการออกอาการ ไปเตะคืนมาทีนึง ออกอาการเอาไปทีนึง เตะมาขวาไป ราฟี่จากออสเตรียครับเตะมายังทำอะไรรชตะไม่ได้นะครับ รชตะบังไว้ครับ มา คู่นี้คุณก็ลองเดากันเองนะครับว่า น้ำหนัก ก็ดูด้วยตาเปล่าก็ดูรู้แล้วครับแต่ว่า เพื่อประสบการณ์ครับเตะไป
แบงค์ยกนี้ได้แล้ว
หมัดวันชู ราฟี่เตะวืดอีกแล้วครับ
ไม่มีอะไร
มาครับหมัดขวาโอ้เหมือนจะโดนนิดนึงครับ รชตะก็คือยังเตะไม่โดนครับจังหวะนี้ บังไว้
เขาเจ็บแล้วเขาเจ็บขาแบง
ขวาไปเต็มขาอีกแล้วครับโอ้อีกฝ่าย upper นะครับ ขาอีกทีหนึ่งเอาไปเอาไปดิ แลกกันโอ้โหชกมาติดบังนะครับ การ์ดของรชตะยังบังได้อยู่อ๋อนี่ติดการ์ดครับเตะจากก้านคอครับไม่โดนอุ้ยแต่หมัดขวาอันนี้ โอ้โห เหมือนจะโดนจังหวะสุดท้ายนะครับ แล้ว รชตะถอยมาครับอันนี้ผมสั่งให้เขาถอยก่อนนะครับ ยับแล้วถอยยับแล้วถอย รชตะถอยมาครับบังลำตัวทีนึงครับ ไม่โดนครับ วืดไป ติดบังครับเตะมาติดแขนนะครับ แล้วหมดยกที่2ในช่วงพักให้น้ำนะครับผมตัดสินใจ ยุติการชกดีกว่าเนื่องจากเราเสียเปรียบรูปร่างค่อนข้างเยอะครับเพื่อ save ร่างกายเอาไว้สู้กับคนรูปร่างใกล้เคียงกันดีกว่าครับ